ในต่างจังหวัดเนี่ย ไม่มีตังค์ใช้กันเลย คนต่างจังหวัดเปรียบเสมือนปลาที่อยู่ในบ่อน้ำ ซึ่งเคยว่ายเคยวางไข่ อยู่ดีๆก็มีคนไปดูดน้ำออก ทีละหน่อยหน่อย ตอนนี้มันน้ำมันออกไปจนมันจะดิ้นพับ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 เพราะมันไม่มีฝนตก นั่นก็คือไม่มีโอกาสทางธุรกิจเกิดขึ้น ก็ทำให้ เศรษฐกิจต่างจังหวัดมันไปไม่ได้เลยแม้กระทั่งในกรุงเทพก็เหมือนกัน โครงการดิจิทัลวอลเล็ต วันนี้เท่าที่ทราบ เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เขาจะเอา แสนสองหมื่นล้านแสนสองหมื่นสองพันล้านที่ตั้งงบมา บวกกับงบกลางอีกสองหมื่นกว่าล้าน เป็นแสนสี่หมื่นห้าพันล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบางสิบสามล้านคน สิบสามล้านห้าแสนคน แล้วก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีกหนึ่งล้านก็รวมแล้วก็สิบสี่ล้านห้าแสนคนแจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้านทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้เกือบสามสิบล้านคน ก็จะถูกคัดว่าหนึ่งคุณสมบัติครบไหม สอง ซ้ำกับผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่าคนพิการหรือเปล่า เหลือเหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อให้กับกลุ่ม ที่คนลงทะเบียนแล้ว นะครับแต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบ Digital Wallet เพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำ การใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นมาได้ไหมได้แต่ไม่แม่นยำ